ค่ำคืนยามราตรีของหญิงสาวที่ชื่อว่าเดซี่ เธอกำลังเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก เดซี่กำลังเตรียมตัวที่จะเข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัย และในขณะนี้ก็เป็นเวลาห้าทุ่ม เดซี่ตัวน้อยกำลังเดินทางกลับจากการติวหนังสือที่บ้านเพื่อน ระยะทางจากบ้านเพื่อนสู่บ้านของเธอนั้น ใช้เวลาเดินทางราว ยี่สิบ นาที การเดินทางทางรถเมล์จึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด และในขณะที่เดซี่กำลังนั่งรอที่ป้ายรถเมล์ ก็มีผู้หญิงผมขาวคนหนึ่ง เธอเป็นหญิงแก่ๆ ท่าทางดูแปลกๆ หญิงแก่คนนั้นมีกลิ่นตัวที่เหม็นมาก เดซี่ทำได้แค่เพียงนั่ง
That's weird.
ห่างๆเธอ แต่ไม่นานนัก เดซี่ก็เริ่มรู้สึกแปลกๆ เมื่อหญิงแก่คนนั้นกำลังพยายามที่จะขยับเข้าหาเธอ เดซี่ค่อนข้างประหม่าและเริ่มรู้สึกกลัว หญิงแก่คนนั้นไม่ได้ตอบอะไร แต่เธอก็ยังขยับเข้ามาเรื่อยๆ และเรื่อยๆ หญิงแก่ล้มลงต่อหน้าเดซี่ เดซี่ตกใจมากจึงพยายามปลุกยายแก่ แต่โดนฝ่ามือที่ซีดเซียวเย็นเฉียบจับมาที่มือของเธอ เผยใบหน้าที่เหวอะหวะไร้ลูกตา และพูดกับเธอว่าห้ามขึ้นรถคันนี้ เดซี่ตกใจผวาขยับออกอย่างรวดเร็ว ขณะเดียวกันรถบัสก็มา ถึงพอดี
Oh my God, what is that?
เดซี่ไม่รอช้า รีบเดินตรงไปเพื่อขึ้นรถกลับบ้านทันที เมื่อเดซี่ขึ้นรถก็พบว่าบนรถโดยสารนั้นไม่มีใครเลยนอกจากเธอและคนขับ แต่เดซี่ก็ไม่ได้สงสัยอะไร ก็ตอนนี้มันห้าทุ่มแล้ว ไม่มีคนก็คงจะไม่แปลก เดซี่ตื่นขึ้นมาและพบว่าตัวเองนั้นยังไม่ถึงบ้าน เธอเหลือบมองหน้าต่างและพบกับหญิงแก่ที่ห้อยหัวลงมาจากหลังคารถ เดซี่ช็อกสุดขีดและเห็นว่าบนรถคันนี้มีศพเต็มไปหมด
Oh my God. What is that?
ไม่นาน รถเมล์คันที่เดซี่โดยสารก็เกิดอุบัติเหตุ ทำให้เดซี่ตายคาที่ มีข่าวประกาศออกมาว่าเดซี่หายตัวไปอย่างลึกลับ คนแถวนั้นเล่าลือว่าเธอนั้นถูกผีลักซ่อน และทำให้เธอตายเป็นแน่